วาดภาพกันซะจนกลัวกันไปหมดเลยบอกว่าจะเหมือนปี 2554 ด้วยนะคะ
ครับ
ทีนี้ออกมาทางการออกมาบอกแล้วว่าไม่จริงนะอย่าไปเชื่อเรื่องนี้เนี่ยทำให้แตกตื่นตกใจเพราะฉะนั้นเราต้องเสพข่าวที่เป็นข่าวที่ถูกต้องไม่ใช่ fake news นะคะ
ครับ
ไปดูเรื่องนี้ค่ะคนที่ออกมาชี้แจงคือคุณจิรายุห่วงทรัพย์นะคะที่ปรึกษา ของนายกรัฐมนตรีในฐานะที่เป็นโฆษกศูนย์ปฏิบัติการช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัย วาตภัยและดินโคลนถล่มคุณจิรายุบอกว่าตอนนี้มีข่าวลือนะคะลือกันไปตามสังคมออนไลน์บอกว่าอีก 5 วันจะเกิดพายุไต้ฝุ่นขนาดใหญ่รุนแรงกว่ายางิแล้วก็จะเคลื่อนตัวเข้าเวียดนามผ่านลาวเข้าไทยทำให้กรุงเทพเจอน้ำท่วมหนักกว่าปี 54 ถึง 2 เท่านะคะจริงๆเนี่ยทางสปช.เขาก็มีการไปตรวจสอบข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาและส่วนราชการอื่นๆยืนยันดังๆแบบนี้เลยค่ะว่าในช่วงเวลานั้นเนี่ยไม่มีพายุขนาดใหญ่ที่จะส่งผลต่อประเทศไทยคือที่จะมีก็มีเพียงพายุโซนร้อนที่ชื่อว่าซีมารอนก่อตัวในมหาสมุทรแปซิฟิกนะคะแล้วก็คาดว่าจะเคลื่อนตัวขึ้นฝั่งทางตอนใต้ของประเทศญี่ปุ่นและอ่อนกำลังลงคือไม่มาถึงประเทศไทยแน่นอนค่ะทีนี้ช่วงนี้เรามีฝนตกนะคะฝนตกช่วงนี้เกิดจากมวลอากาศเย็นจากประเทศจีนแผ่ลงมาปกคลุมแล้วก็จะมีฝนเพิ่มขึ้นในระยะแรกจากนั้นจะลดลงแล้วเข้าสู่ปลายฝนต้นหนาวนะคะ ส่วนการแก้ปัญหาเยียวยาพื้นที่ประสบอุทกภัยเนี่ยนายกเองก็สั่งให้เร่งรัดโดยช่วยเยียวยากับประชาชนให้เร็วลดขั้นตอนได้รับรายงานจากกระทรวงมหาดไทยว่าตอนนี้สามารถจ่ายเงินเยียวยาเบื้องต้นให้กับผู้ประสบภัยในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่เชียงรายและลำปางซึ่งเป็นพื้นที่ที่ประสบภัยลำดับต้นๆในช่วงสัปดาห์นี้นะคะเพื่อที่จะบรรเทาความเดือดร้อนแล้วเกิดว่ามีความเสียหายอื่นๆตอนนี้ก็ต้องเร่งรัดเงินช่วยเหลือตามเกณฑ์อย่างบ้านพังทั้งหลังเนี่ยบ้านพังเสียหาย ทั้งหลังจะได้รับเงินช่วยเหลือ 230,000 บาทต่อหลังกรณีเสียชีวิตได้รับเงินช่วยเหลือ 50,000 บาทค่ะ
ครับนั้นส่วนของการเขาเรียกว่าการช่วยเหลือนะแต่ว่าวันนี้นะครับในส่วนของพื้นที่ภาคกลางเองนะฮะก็สถานการณ์น้ำเขื่อนเจ้าพระยานะครับก็วันนี้ตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาครับพบนะครับว่าปริมาณน้ำไหลผ่านสถานีวัดน้ำ C2 จังหวัดนครสวรรค์นะครับอยู่ที่ 1,930 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีเพิ่มขึ้นจากเมื่อวาน 84 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีครับน้ำเหนือเขื่อนเจ้าพระยาที่จังหวัดชัยนาทมีปริมาณนะฮะ 2,164 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีเพิ่มขึ้นจากเมื่อวานนี้ 188 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีครับน้ำระบายท้ายเขื่อนอยู่ที่ 1,699 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีระดับน้ำเหนือเขื่อนเนี่ยที่อำเภอเมืองชัยนาทสูงขึ้นจากเมื่อวานนี้ประมาณ3เซนติเมตรครับอยู่ที่ระดับนะฮะเขาเรียกว่า 16 นะครับ.66 เมตรนะครับระดับน้ำท้ายเขื่อนที่อำเภอสัพยาครับสูงขึ้นจากเมื่อวานนี้70 เซนครับโดยคุณวัชระไกรใสนะครับผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่ 12 ออกมาเปิดเผยนะครับว่าในวันนี้ฮะเขื่อนเจ้าพระยาจะเริ่มทยอยเพิ่มการระบายน้ำท้ายเขื่อนแบบขั้นบันไดจากอัตรานะครับ 1,699 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีเป็นอัตรา 1,800 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีในเวลาช่วง 13 นาฬิกาที่ผ่านมาขออภัยครับ 15 นาฬิกาที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะส่งผลให้ระดับน้ำท้ายเขื่อนตั้งแต่จังหวัดชัยนาทถึงจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับมีระดับน้ำสูงขึ้นจากเดิมอีกประมาณ 30 เซนครับจึงขอให้ประชาชนที่อาศัยริมแม่น้ำเจ้าพระยาและก็แม่น้ำน้อยโดยเฉพาะพื้นที่ลุ่มต่ำนอกคันกั้นน้ำครับมีการเฝ้าระวังระดับน้ำที่เพิ่มสูงขึ้นอีกนะฮะ
ค่ะ ทีนี้พรุ่งวันนี้นะคะ ขออภัยวันนี้ในช่วงเวลา 13:45 น.ค่ะ นางสาวแพทองธารเองก็ลงพื้นที่นะนายก
น่าจะเดินทางแล้ว
ใช่ นายกไปตรวจเยี่ยมอุทกภัยที่จังหวัดเชียงราย แล้วก็ไปที่เชียงใหม่ก็คือจะวันศุกร์เนี้ยแล้วก็วันเสาร์นะคะ
ครับ
กำหนดการก็คือที่ผ่านมาเนี่ยนายกก็ไปดูพื้นที่นะคะ แล้วก็ไปรับฟังการประชุมบูรณาการต่างๆ พื้นที่ประสบอุทกภัยที่ภาคเหนือที่ห้องประชุมของท่าอากาศยานแม่ฟ้าหลวง แล้วเดี๋ยวเนี่ยช่วงเวลาอีกช่วงเวลานี้เลย 17 นาฬิกาค่ะ นายกและคณะลงพื้นที่ที่อำเภอเมืองเชียงรายนะคะ ติดตามการฟื้นฟูความเสียหายในพื้นที่ประสบภัย ทีนี้วันพรุ่งนี้นายกจะเดินทางต่อนะคะ 8:30 น.ค่ะ จะไปที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย จากนั้นในช่วง 9:30 น.คณะนี้ก็จะเดินทางต่อไปที่บ้านเกาะทราย บ้านไม้ลุงขน และบ้านเหมืองแดงในอำเภอแม่สายนะคะ พอช่วงบ่ายค่ะ นายกและคณะก็จะเดินทางจากท่าอากาศยานแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงราย ไปยังท่าอากาศยานกองบิน 41 จังหวัดเชียงใหม่ แล้วก็เดินทางต่อไปที่สถานีวัดระดับน้ำ P1 ถนนเชียงใหม่ลำพูนที่ตำบลวัดเกตนะคะที่อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ ก็คือไปติดตามน้ำท่วมนี่แหละในเขตชุมชนที่สถานีวัดระดับ ที่ P1 เชิงสะพานนวรัตน์จุดนี้นะคะนายกจะได้พบปะพูดคุยกับทั้งเจ้าหน้าที่อาสาสมัครผู้ปฏิบัติงานก่อนที่จะเดินทางกลับกรุงเทพมหานครค่ะ
ครับ